ขนมจีนปะ
ที่เรื่องสั่งเลย
เนยกินก๋วยจั๊บหรืออะไร
สี่สิบบาทอ่าของเนส
อันนี้ของเนส
ปรุงไหมเนี่ยเอาช้อนใส่เลย
อืม
อะไรของโบราณ
มีร้านเดียวเหมือนกันนะโอเคผมได้มาแล้ว
ของโบราณโคตร
อร่อยที่สุดแล้วค่
อ่าดูผัก
เยอะ
ะ
นี่
มีผักอ่าอันนี้อันนี้คือเมี่ยงคำ อืม ชิมก่อน อืม
มันทำเลย
อืม อืม ใช่ปะ
อืม
อ่ะ
หาตัว
เมนู ที่ได้มาคือ
ผัดไทยกุ้งสด เนี่ยครับก็มีป้ายบอกทางครับตลาดน้ำจามจุรีนะครับวันนี้
อืม
อ่า เป็นเป็นเรียกว่าไงเป็นตลาดน้ำชาวบ้านนะ
ไหน อืม
อ่าที่ชาวบ้านเอาของมาขายกัน
ใช่
เราก็มาเที่ยวแล้วก็มาอุดหนุนชาวบ้านอ่า
อืม
ก็ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ เศรษฐกิจแบบพอเพียง แล้วก็เอาเอา
ไม่
อ่าเมนอ่าเอาสิ่งของที่อยู่ที่หมู่บ้านที่เรามาซื้อที่หมู่บ้านเนี่ยไปทำกินที่แคมป์กันนะครับวันนี้
อืม
มีสวนสัตว์ด้วย
นี่
นี่เราก็มาถึงกันแล้ว
มีสวนสัตว์ด้วยนะครับ
มีค่าอะไรบ้างเนี่ย
พาไปดูสัตว์
ไม่รู้ว่ามีที่จอดรถไหม
ทุเรียนบ้านถ้ำเสืออ๋อเป็นทุเรียนมีทุเรียนนะ ไปอะไรนะตลาดตลาดน้ำ
อืม สนาม อ๋อระหว่างทางก็จะมี
เจ้าหน้าที่
คนคอยโบก
เจ้าหน้าที่
อ๋อข้างในมันจะเป็นรีสอร์ทด้วย
รีสอร์ทใช่ข้างในมีรีสอร์ท
แล้วก็มีตลาดแล้วก็มีสวนสัตว์
เขาก็เลยต้องมีคนถาม โอ้ทางลง
ทางลงนะ
มีสวน
ขึ้นได้ไหมเราเนี่ย
ได้
มีซิกแซกด้วยนะครับระวังกันเอาไว้ด้วย
แสดงว่ามันต้องมีขึ้นกับลงได้ทางเดียวใช่ปะ เราต้องรอรถขึ้นเหรอเราถึงลงได้ใช่ไหม
ที่จอดรถนะครับ
ว้าวมีคนมาเหมือนกันนะเนี่ยอยากมานานแล้วตรงนี้
มีคนมา เดี๋ยวเราซื้ออาหารไปกินทำกินกันครับ
กันที่ลาน
ใช่
นี่ไงเขา
เราจะแบ่งแยกกันนะฮะอ่าแบ่งแยกกันเลย
เออเขาแบ่งแยก เออ อ๋อตรงนั้นที่ไหนอ๋อเป็นที่พักที่นั่งกิน เนี่ยจอดตรงนี้ได้ไหม นี่ไงก็ซ้าย จอดได้ อ๋อเดี๋ยวเราไปหา อ้าวจ้า อันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปข้างในกัน
ถ่ายถ่ายเสือด้วยถ่ายเสือ
เอา
ไทยเสืออ่ะ
ไป ไปไป
อันนี้เป็นชุมชนบ้านถ้ำเสือนะครับนี่
ไปเดี๋ยวไป
อ่ามาดูเป็นวิถีชุมชนของชาวบ้านนะครับอ่าอุดมสมบูรณ์ บ้านถ้ำเสือนี่อ่า
อืม
เดี๋ยวเราก็เดินมาดูนะครับโอ้ย สิ่งที่น่ากินเลย
ไก่ย่าง
ข้าวหลามข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลามอีกแล้ว
ข้าวหลาม
เข้าใจ
เดี๋ยวไปดูนี่จะจะไก่ทอดอะไร
นี่ นี่ไก่โอ้ปีกใหญ่มากเลยนี่
มีขนมโบราณด้วย
ที่อะไร
น้ำครกจ้า
อ่าหนมครกนี่ไงหนมครกครับผม
มีวนด้วย
อ่า
กินน้ำครกไหมลูก
ได้
นี่ข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลามนะคะร้อนๆเลยค่ะ
ค่ะผักปลอดสาร
จะเป็นของฝากของ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มะแขวนมะแว้งมีนะคะ
อืม
นี่ไงมะนาว
ตำลึงผักเปาะมีค่ะ อันนี้ลูกมะอึกค่ะ
มะขาม
ใบมะขาม
อืม
อันนี้อันนี้ขายยังไงคะ
มะนาว กระทงละยี่สิบบาทค่ะ
โอ้
ได้ได้เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมา
ได้ได้เดี๋ยวออกมา
แหนมแหนมหมูก็มีนะคะ หมูล้วนค่ะ
นี่มีน้ำด้วย
ค่ะอุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย ไป เข้าไปดูข้างใน
อืมเป็นที่นั่งกิน
มีคาเฟ่หรือเปล่า
อ่ามีคาเฟ่ มีตาลมีขนมตาล
ขนมฐานไหมคะขนมอร่อยนะคะ
อ่า อันนี้นี่อันนี้อันนี้ที่มันเห็นขนมไหมนะก็อีตุย
ขนมไข่กระทะ
อีตุยอีตุยใช่ปะ
อีตุยค่ะ
อ๋อขนมอีตุยขนมพื้นบ้านนะ
ไม้
อืม
นี่
ละสองบาท
อ๋อ
ยี่สิบบาท
เดี๋ยวผมออกมา
อันนี้อะไรนะ
เป็นชุมชนนะเป็นชุมชนที่
มีของเยอะ
อยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสืออ๋อ
อยากลองวันนี้
อ่าเดี๋ยวเนเนชอบของแบบของโบราณนะ ของ
อืม
handmade ที่ทำด้วยมือ เนชอบดูมาก ของ handmade นะ เนชอบชอบมาก
ชอบ
เนชอบ
ไม่ชอบ
น้ำมีน้ำพริกน้ำใบเตยหอมมะลิน้ำลำไยนะ นี่ขาว มีที่นั่งกินพร้อมเลยนี่ ตรงตลาด อ่าขนมปี๊บก็มี
หมดยังอันนี้คือ
เอามามีที่นั่งกินด้วยไปดูนั่งกิน
มีที่ร้านเล่นน้ำด้วย
นี่ ใช่ เออที่นั่งกินด้วย
มี มีที่มีที่มีที่เล่นน้ำด้วย
ใช่
อุ้ยมีปลาอุ้ยมีเสือ
เสือเสือไปดูเสือ นี่นะกระบองเพชรในนี้นะ
อุ้ยกระบองเพชรใช่ใช่
ใช่เปล่า
อยากดูอะ ซื้อ อยากซื้ออีกต้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ เฮ้ยตัวนี้สวยเนี่ยเนี่ย
อุ้ยต้นนี้ก็สวยกำลังออกดอกเลย แต่ต้นนี้ก็ใหญ่ อยากได้อีกต้น ไอ้ต้นกระบองเพชรอะไรเนี่ย
อะไร
อันนี้ก็จะมีก๋วยจั๊บนะครับป้ากบนะอันนี้อ่า
สั่งเขาไปเลย อันนั้นอะไรอ่ะ
ก๋วยจั๊บถ้วยหนึ่งครับ
ไปดูดิ
อ่า
ข้างในก็จะเป็น
นี่ไอเรามาก็มาสู่ร้านป้ากบนะเป็นก๋วยจั๊บนะครับ อืม เครื่องใน
อร่อยที่สุดในย่านนี้นะคะ
อ่าอยู่ด้านนี้เลยป้ากบ
ค่ะเพราะมีร้านเดียวค่ะ
ก็ แม่ค้าติดตลกแกมีร้านเดียวก็คือต้องอร่อยที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
ขนมจีนค่ะ
จีนแม่เอ้ย
อืม
ขนมจีนปะ
ที่เรื่องสั่งเลย
ไม่กินก๋วยจั๊บหรืออะไร
ไม่กินนะ
อิ่มอ๋อกินทุเรียน
อืม นี่น้ำร้อนร้อน
แล้วก็เนี่ย
ไม่แล้วก็ก๋วยจั๊บก็ได้
ไข่ อ๋อก๋วยจั๊บเนาะเดี๋ยวนี้ให้เนสแล้วกันเดี๋ยวเขากินขนมจีน
เอาก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ
อืม
อืม นี่ได้มาแล้วนะครับ
ด้วย ก๋วยจั๊บแล้ว
อ่าเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทครับอันนี้เป็นก๋วยจั๊บของป้ากบนะสี่สิบบาทอ่านี่ของเนส
อันนี้ของเนส
ปรุงไหมเนี่ยเอาช้อนใส่เลย
อืม อ่า
อ่าปรุงผักนิดเดียว
ใส่ผักนิดเดียวอืม
ทำไมมันต้องหมุนเน็ตมันไม่ดีเหรอ
เน็ตไม่ค่อยดีสัญญาณ
เนี่ยอะไรมั่งอืม
มีน้ำตาลอยู่นี่
เอาน้ำตาล
จะกินอีกปะถ้วยหนึ่งหรือว่าไม่กิน
อืม
วน
แต่เนสกินไม่
กินอย่างอื่นอ่า
มาแล้ว
หมดแล้วนะ
ค่ะคะ
โลโล ขูดปลาเสร็จคนเยอะ
อืมน้ำปลาหน่อย
ไม่เอาไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวกินน้ำตาล
แล้วค่อยมาปรุง
อ่าโอเค ทำมาจากร้านป้ากบนะครับก็จะเป็นอ่า ขนมจีนนะครับ ป้านะครับป้าเอ้ย
อืม ไปเออ
ชื่อเย็นค่ะเออขนมจีนแม่เอ๋ย
เอาป้าเย็นนะครับอันนี้ก็ เอาไม่เอ้ยเอาไม่เอ้ยโอเค
มันมีน้ำยา
น้ำยากะทิ น้ำยาป่าแกงไตปลาค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วอันนี้เขามีนี่ทอดอะไรนะทอดมันผัดทอด
เอา ที่กับป่ารวมกันได้ไหม
นี่ อันนี้ชุดละยี่สิบบาท
ได้ค่ะ
นี่มีชุดยี่สิบบาทเอง
ทอดมันเหรอทอดมัน
เอาเป็นชุด
วันนี้ทอดมันไม่มีค่ะ ทอดมันได้
ก็เป็น
เขาเรียกทอดผัด
พรุ่งนี้
ก็เป็นผักทอดไง
ได้แต่ผักทอดค่
เออ
อ่า
ผักทอดนี่นี่รอดู
ะ
นี่ ดูถ้วยนะครับก็เป็นโบราณแล้วนะถ้วยโบราณเลย
อ่า
อืม
เดี๋ยวเราก็ไป
อร่อยสุดย่านนี้ไหมแม่
ใช่ เพราะมีร้านเดียวเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูของโบราณกันดีของ
อืม
มีร้านเดียวเหมือนกันนะโอเคผมได้มา
โบราณ
อ่า
แล้ว
ของโบราณโคตร
อร่อยที่สุดแล้วค่
อ่าดูผัก
เยอะ
ะ
นี่
มีผักอะไรมั่ง
ผักอ่า
ผักทอง
ผักทอง
ไม่ใช่ผักดอง
ไม่ใช่ผักดอง
คืออะไร
ไม่ใช่ฟักทอง
ก็เลยไม่รู้
ก็ผักดองเอาผักกาดดองอะ แล้วก็ถั่วงอก
ถั่วงอก
ไปกันแล้วไปดูของโบราณ
อืมผักกาดอันนั้นอะไรอ่ะพริกเหรอ
เป็นน้ำจิ้ม
อ๋อน้ำ
น้ำ
ไก่
จิ้ม
จิ้ม
ค่ะ
จิ๊บ เราก็จะมาเอา ไม่ใช่เดี๋ยวเพิ่งปิด
ตะเกียบช้อน ขอตะเกียบด้วย
จ้า
นะคะ
แล้วก็ได้แล้วนะคร
มียอดกระถินมี
ับนี่ มียอดผักยอดก็มีนะ
อ่ามียอดกระถิน
จ้า
ยอดมะตูม ยอดมะกอกป่า
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
โกฐจุฬา
เอาไปดูมีหลายอย่าง
มาดูผักดู ดูผักยอดอ่ะที่เป็นกับแก้ม
อ่าผักยอดอยู่ด้านนี้ค่ะ
อืม
อ๋อเออน่ากิน เดี๋ยวนะ
เอาของเนสอ่ะ อืม
ผักอะไรดี
ค่ะมียอดกระถิน
มามาถือด้วย
เดี๋ยวแม่ถือเอง
โกฐจุฬา
อันนี้อะไรป่ะ
ผักชีใบเลื่อยอันนี้มะกอกป่าค่ะอ่ามะกอกป่าแล้วก็มะตูมแขก
มะกอก
อืม
มะตูมแขก
แล้วก็ยอดมะยม
อ๋อ
อ่า
เอาแค่นี้แหละ
หา
อืมนี่ยอดมะยมเมื่อกี้เขาว่ามันยอดมะยม
ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ ผักชีเหรอ
อืม
น่า
ผักเรื่อยไปเรื่อยอะไร
อืม
นี่ก็ให้ดูของโบราณ
ไป
มา
ได้แล้ว
มาไปดูของโบราณกัน
ไป
ไปนั่งกัน
ไปนั่งนั่งกัน
ไปดูของโบราณด้วย
เพื่อจะถ่าย
พ่อไปดูของ
อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเรา ไป หาที่นั่งกันครับ อ่า เดี๋ยวเราก็มานั่งตรงนี้กันนะครับ ที่นี่วิว เป็นวิวแม่น้ำ ก็มีให้นั่งกิน
นั่งช็อป
นั่งช็อป อืมเนทกินเลย ไม่หิว ขนาดไม่หิว <laughs> ร้อนเหรอ คนกันดิ น้ำตาลเต็มเลย
เมื่อกี้ตะกี้มันได้กินแค่ทำเสียง
อืม
แต่อ๋อแล้วน้ำอ่ะไม่มีหรอ
อืม อ่ะ น้ำ อืม
อืม
อร่อย
อร่อยไหม
ป้ามีน้ำปะ
อืม
มีมีเดี๋ยวไปซอสซื้อให้อ่ะ
อร่อย
เอาถือก่อนเดี๋ยว
อ่ะ ลองกินเป็นไง
อืมอร่อย
อืม ลองกินเส้น
มันจะ ลองกินฉัน
เออเออลื่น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 
คุณลิน
<laughs> อ่ะลื่นลื่นลื่น โอ๊ย <laughs> เป็นไง อืม
มีความหนึบหนึบ
เหรอ
หนึบหนึบ อร่อยมากนี่ก็คือมันก็มีที่เล่นน้ำด้วย
อืม อืม
แล้วก็มีการกางเต็นท์
กางโอ้ย ตรงนู้นลานกางเต็นท์เหรอ อู้ ไม่รู้นะเนี่ย ตรงนั้นลานกางเต็นท์ อ๋อ ฝั่งตรงข้ามเป็นลานกางเต็นท์
มีแพด้วย
เออว่ะ
ใครก็มาโหดตรงนี้ก็ได้
อ๋อ อันนั้นมันเขาชื่อลานอะไรอะ ลาน
มันมีแคมป์
โฟร์แมนเหรอ นู่น โฟร์แมน วิบรรยากาศดีเลยอะ อันนั้น N and N อ๋อ N and N Camping เหรอตรงนั้น ฝั่งนี้ N and N Camping ฝั่งนั้น โฟร์แมน ว้าว เราต้องลองและ เราต้องลอง
ก็คือตรงนี้ ก็คือใครก็มาตลาดนี้ก็ได้ได้แค่อ้อมมา
อ้อม น่าจะอ้อมตรงโน้นอะลานกลางเต็นท์
ใช่
แต่มันก็เล่น นี่ไง มันมีเล่นน้ำได้นะตรงนั้นอะ ใช่ไหม
ค่อนข้าง
เขามีนี่ให้ ตรงนู้นก็เล่นได้ อืม จ้ะ อ่า อันนี้ อันนี้คือเมี่ยงคำ ไข่ปิ้ง อร่อย น่าจะไม่เหลือ เมี่ยงคำ จ้า อืม เดี๋ยวเรามากินกันทุกคน ขนมจีน อันนี้เขาเรียกอะไร กระถิน เอ้ยไม่ใช่
กฐิน
ใช่ปะกระถิน อ๋อ กระถิน แถวบ้านเรียกผักกระเฉด ใส่กระถิน อืม น่าทาน แล้วก็อะไรนะ อันนี้ใบมะกอก
อยากกินน้ำอ่ะ แม่มีน้ำปะ
ป้าซื้ออยู่ อืม ใบมะกอก
อ้าว
อ่ะ เดี๋ยวมาชิมกัน อืม หอมใบมะกอก
เอ้ย มากินเองเลย
อืม ชิมก่อน อืม อืม อร่อยอ่ะ เฮ้ย
พี่ขอกินหน่อยอะ
ได้ อืม
ฟ้าไข่ต้มเหรอ
ของก็ไม่แพงเนาะ
ไข่ต้มเหรอ
ไข่
ของถูก
ไข่ทรงเครื่อง
อืม อืม อร่อย รสชาติที่
ตอนนี้กินแล้ว
อืม อืม เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้จะกินไข่ต้ม อ่ะเอ้ย
อืม
ไม่ใช่
ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ทรงเครื่อง เอา
ก๋วยจั๊บ
อ่ะลองลองกินนะ
อืม
อันนี้ไม้เท่าไหร่
มายี่สิบห้าบาท
อืม ก็ไม่ของทำไมปลาข้าวไข่เรา
ยุงกัดอ่ะ
อร่อย
อืม
แบบ มันได้ feel ของบรรยากาศ
ยุงกัดหรือมดกัดเนี่ย
อืม
มดกัดแน่
วันนี้เหมือนฝนจะตกมาเลย อบๆหน่อยนึง
อืมอร่อย
อร่อย เนี่ย เมี่ยงคำ
ยังคำ
ที่เด็ดยังไม่เคยกิน กินเลยเหรอ
กินเลยยังคำเลย
เมี่ยงคำ
อืม
กัดเลยเหรอ
อืมยังคำเลย
อืม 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 อร่อยเหรอ
อร่อยไหม
จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่เคยกินเมี่ยงคำจริง
เออ
คิดว่ามันต้องขม มันต้องแบบ สมุนไพรเกินขมมะนาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ อร่อยเลยอืม ต่อไปต้องชอบเมี่ยงคำแน่ แล้วก็กินพริก อืม อืม
พริกพริกขี้หนูสวนนะน่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
อืม
ฮะ
อะไรอะ
กินได้ขนมขนมถ้วย
อืม อร่อย
อยากกินก็กินลูกกินเลย
ร้านเนื้อเด็ด
อืม
น่าจะมีร้านเดียวมั้งใช่ปะ
อืมอร่อย
อืม อร่อย เยี่ยม เมี่ยงคำต้องมาลอง
นี่ก็อร่อย
อืมต้องมาลอง
นี่ดูของไอ้กิน
อืม ไปดูน้องเนทกิน
อืม
ขนมถ้วย
ด้วย
นี่ อืม อร่อย
เคยกินปะขนมถ้วย
ไม่เคย
อันนี้ก็ครั้งแรกนะไม่เคยกินขนมถ้วยเลย ใช่ปะ
อืมโคตรอร่อย
อืม สุดยอด อืมก็ อืม แต่ชอบเมี่ยงคำอ่ะ
รอไว้ก่อน
อร่อยจริง ลองไหม อร่อยเนาะ รู้สึกเนาะ
อร่อยจังเหรอ
เมี่ยงคำอร่อยกินแต่ว่าเนทน่าจะกินไม่เป็น เพราะเป็นของผู้ใหญ่
อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็กินได้
อืม เดี๋ยวเราขอตัวไปทานก่อน อ่ะ
หาตัว
เมนู ที่ได้มาคือ
ผัดไทยกุ้งสด
อืมใช่
ห้าสิบบาท
เออ คุ้ม
เอาเดี๋ยวสองตัว
ที่นี่ราคาไม่แพงเนาะ
อืมของกินได้อยู่
อืม อร่อยไหม อืม
อร่อยพริกเผ็ดมากเลย
เนาะ
พริกเผ็ด
<laughs> ร้านลืมบอกว่าพริกเผ็ดมาก
คือเป็นคนกินเผ็ดเก่งนะแต่ว่า
อืม
เออ อันนี้พริกเผ็ดมาก อืมโอเคครับมาก
อืม
เดี๋ยวปรุงอีกใหม่รอบก่อน
ไม่รอบเหรอ
ปรุงปรุงก่อน
อืมอืม
อือฮึ
จามจุรีให้มา
นี่ครับ ตอันนี้ต้นกระบองเพชรโคตรใหญ่เลยนะครับ ตลาดน้ำจันทบุรีนะครับให้มาครับ
ตลาดน้ำจามจุรีให้มา
ใช่ครับต้นโคตรใหญ่เลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราก็พาไปดูกันนะครับ นี่ครับของโบราณนะครับ นี่ครับของโบราณ พวงละยี่สิบบาทนะครับของโบราณ นี่ครับ นี่ครับ นี่คืออันนี้ดอกกระสุน ครับ อันนี้คือ อืม
อ้าว เราก็กลับมาซื้อร้านนี้เหมือนเดิมครับ
เอาเนสเอาไอติม
อ้าวเหรอ เราจะกินขนมไหมเหรอ
อืมไอติมเนสเอาไอติม ใช่ไหมเหมือนกันไหมดูดิเหมือนกันเปล่า
<laughs>
เหมือน
เออเหมือนเลยไอติมนะ
ไอติมโบราณไง
ไอติมโบราณนะเนี่ยอ่า
ว้าว
อ่ะ
ข้างในเป็นไส้อะไรอะครับ
เป็นถั่วเหลืองถั่วแดงแล้วก็ไส้เผือกค่ะ
อ๋อเรียงเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคขนมอะไรนะ
ขนมอีตุยค่ะ
ขนมอีตุยโอเค
อี
อีตุย
อีตุย
ตุยครับ ไป ไปต่อ
สวัสดีค่ะขนมตาลไหมจ๊ะปลาสลิดทอดไหมจ๊ะ
อ่า ครับ แล้วเราก็จะไปซื้อ
มะนาว
อ่าค่ะกลับเราซื้อมะนาวกันครับ มีกล้วยด้วย
อ๋อ
มะนาว
มะนาว
มะนาวอันหนึ่ง กับอะไรอ่ะ จะกินแกงใบมะขาม
กินก็กินแล้ว
ลองลองเอาของพี่เป็นไม่ใช้สารกันบูดนะคะแหนมเป็นแหนมแหนมหมูแหนมหมูล้วนค่ะ
กินแหนมไหม
อ่ะ
เป็นที่ไม่ได้ใช้หมูสามชั้นนะเป็นหมู
เหรอลองกินไหม
หมูเนื้อแดงอะค่ะ
อ่ะอ่ะ
ชิ้นละ
สิบเหรอ
ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ
ว้า หนูนึกว่าชิ้นละสิบ เอามะนาว
อ่ะ สแกนได้ไหมฮะ
ป้าป้าไม่มีสแกน
เอาอะไรเหรอไม่เป็นไร
เอาล่ะ อ่าไม่เป็นไร
เราได้มะนาวมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปเป็น
เอาแค่
ข้าวหลาม
เอาแค่ไม่กินไม่ไม่เยอะอะ
เหรอ
มันคือเยอะ
เอาแบบไม่เยอะก็สี่สี่กระบอกนี้ก็ร้อยค่ะ
ทำไมป้าขายยังไง
ไม่ไม่ถึงร้อยได้ไหมฮะ
อันนี้หมดนี่ก็ร้อยค่ะ
ไม่ถึงเลยป่ะเอาแค่สอง
ได้ลูกเอาเอาเบอร์ไหนคะเอาแบบไหนห้าสิบบาทหนูก็ซื้อได้
ห้าสิบบาทอันเนี้ยเอาเนี่ยสีขาว ห้าสิบบาท
เอาห้าสิบบาทเนาะเอา
เออห้าสิบก็ได้
อืม
ขาวอย่างเดียวใช่ไหมลูก
ใช่
ก็บอกอ๋อ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวหนูกินไม่หมด
จ้า
อืม
แอบดูก่อนโอ้กำลังสวยเลยลูก
นั้นเขาคือ
จริงๆก็จะให้เขามาคุย กับพี่พวกเองก่อนไงแต่ว่า เขาโทรมานะเขาว่าจะเข้ามาเขามาแล้วเขาลงฟังอยู่ตรงไหนไม่รู้
อืมเดี๋ยวจะหก
อะไรเรื่องของเรื่องมันแค่นั้น
ครับ
เดี๋ยวนะ
อ่า ได้มาแล้วครับไหนแล้วดิ
โคตรหนัก นี่ครับโคตรหนักมาก
ข้าวหลามหนักมาก เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว
ป้าลำยวนใช่ไหม
โคตรหนัก
อ่ะ
โคตรหนัก ไม่ไหวแล้วโคตรหนัก
ไปน้องเนท เนทหันหน้ามานี่ อ่ะ เราจะกลับกันแล้วครับ เจอกันใหม่
เกมหน้า
คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะพาไป ที่ไหนกัน อย่าลืมติดตาม รับชมช่อง น้องเนทพาเที่ยวค่ะ ไหนตัวขนมโบราณ ไปแล้ว ไปกัน บ๊ายบาย
ไอ้ปุ๋ยอะครับ